หาเจ้าของ อะ เฮ้ยเดี๋ยว ใช่ป่าวะ ใช่เหรอ รถเนี่ยนะเจ้าของ นะครับ เราแอบถ่าย แอบถ่ายตรงร่องประตู นะแอบถ่ายตรงร่องประตู แอบถ่ายครับแอบถ่าย แอบทำไมวะ มาแอบถ่ายครับดูดูดู ดูแอบถ่ายแอบถ่าย ซูมอย่างนี้ต้องซูม ซูมซูม ซูมเต็มเลยเนี่ย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเข้ามาไหมครับ นะครับ หายกันหมดเลย เฮ้ย
ไอ้แซม
<laughs> ไม่เห็นแล้ว